ลูกโซ่นิโคลัส มิเคลสัน แบ็คขวาทีมชาติไทยลูกครึ่งไทยนอร์เวย์จากโอบีโอเดนเซ่เดินทางกลับเดนมาร์กพร้อมยืนยันกลับมาช่วยช้างศึกล่าแชมป์คิงคัพแน่นอน ลูกโซ่นิโคลัส มิเคลสันดาวเตะลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ดีกรีทีมชาติไทยชุดใหญ่ ได้เดินทางกลับประเทศเดนมาร์กเมื่อดึกคืนวันที่ 24 มิถุนายน หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจฟีฟ่าเดย์กับทัพช้างศึกรวมไปถึงกลับมาเยี่ยมครอบครัว และพักผ่อนที่เมืองไทยซึ่งน้องลูกโซ่ได้เดินทางไปมาหาคุณแม่ซึ่งอาศัยอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกด้วย โดยเจ้าตัวได้ให้สัมภาษณ์หลังจากมาช่วยทัพช้างศึกลงเล่นฟีฟ่าเดย์ว่าตั้งใจที่จะกลับมาช่วยทีมชาติไทยอย่างแน่นอนในรายการคิงคัพครั้งที่ 49 จะจัดขึ้นในเดือนกันยายน รวมถึงเจ้าตัวยังเอ่ยปากชื่นชม เจ ชนาธิป สงกระสิน ว่าเป็นยอดแข้งเบอร์หนึ่งตัวจริงในเมืองไทยเวลานี้หลังจากได้ลงเล่นร่วมกัน อดีตล่ามคู่ใจโพสต์ซึ่งอำลา ชนาธิป ยันพร้อมเชียร์เดอะแรบบิททุกสัปดาห์ ดาวเตะจากโอบีโอเดนเซ่เผยว่าตั้งเป้าไว้ว่าจะมาช่วยทีมอีกครั้งในรายการคิงคัพช่วงเดือนกันยายนซึ่งการได้ติดทีมชาติไทยในความคิดของตัวเองถือว่าแฮปปี้มากๆตนเองชอบที่นี่มาก และต้องขอบคุณแฟนๆที่ซัพพอร์ตตลอดมิเคลสันยังกล่าวอีกว่าขณะเดียวกันพี่ๆในทีมชาติให้การต้อนรับตนเองอย่างดีโดยเฉพาะชนาธิปเล่นได้ยอดเยี่ยมอย่างมากเหมาะสมที่จะเป็นแข้งเบอร์ต้นเมืองไทยตนเองเล่นเข้าขากับชนาธิปมากๆอีกหนึ่งคนที่อยากร่วมงานด้วยคือพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันเป็นอีกหนึ่งแข้งที่เก่งมากๆและอยากร่วมงานกับพี่เขาอีกในนามทีมชาติทั้งนี้นิโคลัส มิเคลสันในวัย 23 ปีที่มาโนโพกิ้งดันขึ้นมาจากชุดU-23 ลงเล่นให้ทีมชาติไทยชุดใหญ่ในเกมทางการไปแล้ว 4 เกมช่วงเดือนมีนาคมในเกมที่แพ้ซีเรีย 1-3 และแพ้สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ UAE 0-2 รวมถึง 2 เกมล่าสุดในเดือนมิถุนายนที่เสมอกับไต้หวัน 2-2 และชนะฮ่องกง 1-0